เอาอย่ายิ้มเป็นไง
อยู่แถวละร้อยเอ็ดพี่ทานถี่บ่
เป็นยัง
เปิดร้านส้มตำได้เลย ไปเช้าเปิดร้านส้มตำได้เลย
น้ำตาลแตกน้ำตาลแตกไป
บอบอโอเคเลย
อ๋อ
อร่อยด้วยล่ะ
อุ๋งอิ๋งตำระเบิดบ่หลังห้านบ่
แมนผู้หญิงตำระเบิด
ผู้ใดสิมาล่ำบัดนี้
แล้วแต่แล้ว
โหลดไปอยู่บ่คลิป
พี่มันไม่กิน
เงินหยั่ง
เอารถยาสุภาพยังไม่มา
คนเดียวเลยครับ
พี่บอลกินมันจะไปบางกอก
เออธรรมดาก็ต้องอยู่นี่
บ่มีร้านกิน
หน้างาน
ที่อยู่หน้างานเลยลูก
ขวดเดียวพอ
ซื้อมาลดสองสามขวด
มีตังค์อยู่สามสิบบาท
เสียบนะน้ำลายเตียบ
มีสี่
พ่อสามารถเอาแป้งที่ประจันบานได้
กับอีกอีก
รถพาไปมา
รถพาท่านมาเลยรถหนักขวาดตอนแรกเขาจะกินน้ำโค้ก
กินขนมโคก
ไม่ได้กินสอง
เอาผู้ได้เป่ากระเป๋าเลย
ขายสารสมมาก
แป๊บไปเผา
ได้ก่อน
ม่านปิดยัง
เป็นไรยี่นี่
ไม่เคยเห็นผมแปมว่าคนจากเกียร์
จะไหนจะไหนก่อน
เอาแล้วบอกหลานแล้วมาเป็นแล้วมาเป็นไอ้เหี้ยผู้จัดการขายศาสตร์ศาสตร์เจียวอย่างนี้เราลากลับไปค่ะ
กิจการดีจากพนักงานเหรอ งานขายสัตว์กิจการดี
จะมาอ่อนบ่พี่จะมาอ่อน
สารผู้ขายได้ไหมได้สิ
ฮะ
สารผู้ขายได้
รักมาแต่งานก่อนๆหมดละ
เก็บค่าดีเด้อ
อ๋อผู้ศาสตร์จะเป็นแล้วเพิ่นมาน้ำหาศาสตร์เจ้าของบ่เห็น
เดี๋ยว
ผมผู้เดียว
ธุรกิจนี่บ่ต้องลงทุนเลยลงทุนอย่างเดียวคือหลัก ไปขายงานต่อไปแล้วมึง
รักกับรักศาสตร์วัดผม
บางทีมาได้มูเสียนะครับไม่ต้องสงสัย
การศาสตร์พี่น้องจางหานี่ก็ยิบไปขายอยู่โพธิสุวรรณมือ
แมน
หอมหอม
บ้านเสียวบ้านเสียวก็จะไปขายต่อผุนต่อไปเรื่อย
มือผู้ได้สารเสียนำไปเบื้องหลดครับผู้เห็นสารเจ้าของ
ๆแต่ว่าถ้า
แต่บอกไปอย่างวันที่สิบเก้าจะไม่ได้ขายแน่นอนเอางานฟรีไหม
งานที่มันปูสาร
มันบอกปูสาดได้บางงานฟรี สิบเก้าสิบเก้าสิบเก้าอยู่ชุมพวง ชุมพวง ชุมพวงโคราช
งานที่ปูสาร
สิบแปดวัดหลวงปู่สุข
เยี่ยมตาปิดเป็นแน่มันพอแจ้งมันแจ้งอยู่แม่เออนั่นน่ะ
ก็โหว่างานฟรี
ไม่เดี๋ยว
ดอกกุ้ง
ฮะ
ก็โหว่างานฟรี
ก้านหลวงพ่อไหม
นั่นว่าสิบแปด
สิบแปดด้วยล่ะแล้วปูซุกอ่ะ
สิบเก้างานฟรีอยู่โคราช
สิบเก้าชุมพวง
โคราชงานฟรี
แปดน้องบุญนาคเนาะสิบเก้าชุมพวง
หนองบุญมาก
เออน้องบุญมาก
ต้องบุญหนัก
น้องบุญนาค
เราเล่นเราเล่นต่อจาก
โอ้ต้องไปซื้อตัวลูกอ๋อไปซื้อหน้างานไม่ต้องเสีย
นี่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 ยางไป
อย่าเพิ่งมา
ทางอ้ายนั่นไปยกมา
ป้าเข้าใจล่ะ
ทางพี่อะทางสีแดงเห็นไหมน่ะ
ต่อเลยท่านี่นี่เนี่ย
ขนมเปิดไปตลอดเลย
เอาล่างออกด้วยปลา
แซ่บเลยพี่พี่มัน
แซ่บของเราอีหลีเด้อบนในเบาเลย
เป็นปะน่ะดีใจดีใจถึงกับต้อง รอบสอง
พออยู่ชนหลายเข้ม
เออพอจะตอนนั้นลูก
เป็นโรคไต
พอยาโซไลท์มันสิเบิร์ด
พอไปปึ๊บมัน อร่อย
มันไม่มี
สุดเลย very good very good
น้ำ นู่นไง น้ำนู่นน่ะรังรังประกงนู่นน่ะ
ภาษาอังกฤษ
รังแดงๆเห็นไหมน่ะข้างถัง
ภาษาอังกฤษเข้มเขาว่าอย่างเหรอ
So
เค็มปีปี
ซอแปลว่าเกลือ
โอ้อีผากเอ้ย
เค็มปีปี
<laughs> มึงจบยัง
ข่อยจบมหก
เออดีแล้วล่ะ
แต่ว่าข่อยก็ไปเล่นข่อยเป็นนักกีฬาเนาะข่อยบ่ได้เป็นนักเรียน
ก็แปลว่า peace ด้วย
ยังว่าอยู่ไหมคือ
เข้มปิดเหรอ
เขาไม่ว่า
peace
ซอหันมาเลยซอซอไม่อย่างว่าซอ
บ่รู้อีหลี นะครับพี่น้องคอมเมนต์ในเข็มภาษาอังกฤษแปลว่าหยัง
S O S T
เค็มปีปี
เข้มปีปี
เข็มปีปีซั่น
เค็มปีปี
เคยได้ยินแต่ดำปีปีอันนี้คือเข้มค่ะ
เผ็ดแล้วบ่เนี่ย
เข้มภาษาอังกฤษเขาว่ายัง
เอ
เย็นนะเย็นเย็น
ไงลูก
อมาแล้ว
มากเลยนะ
อุ้ยคือไหวน้อง
คือจริงแท้ว่ะ
อุ้งอิงไหวเบิร์ดบ่ไหวแต่เสาหัว
อย่านะ
ก็เป็นจั่งซี้มาตั้งแต่
แมน
อย่านะเห็นฉันเห็นแล้วนะ
ตั้งแต่ มามื้อแรกจนมาเฒ่าปานนี้ก็เป็นจั่งซี้
บ่
สาวโดมนั่งกระไหวมาแล้วนะ
ติล่ะ
อีหลีบ่อิง
เดี๋ยวขึ้นมาสาวหัวนั่งบ่ไหวนั่งกระไหวแล้วจ้าข้างเข่านะคะ
<laughs>
ทางเข้าบ้านนั้นหนึ่งร้อยสิบแปดอะไหวมาแล้วจ้ะ
ไปกิน
แสดงว่าเธอบ่ทันแต่นี้
บ่ทันบ่ทัน
มือแรกมาเลยค่ะ เข่าไปเข่าไปโดมที่ว่าสินางรถบ้านนั้นไหวเซาค่ะ ประตูทางเข่านะคะไหวเลยค่ะย่างไปกันฮอดเสาโดมพอดีกับไหวเสาโดมอีก
แม่ปีก็เซ็กซี่แท้
อีหยังเซ็กซี่
ไป
บ่ทันมีหม่อง
ใส่
ได้เก่งอาสา
เซ็กซี่ลูกใส่เกียงก็สั่งกะสิเซ็กซี่
โอ้แม่ปี
เอ
<laughs> แม่ปีก็เซ็กซี่แท้สั่นท้องแม่
อ เอ้ย
ครับเอาวางไว้ครับ
มาบอก
ตำบักหุ่งเพชรบ่ล่ะ
มาแม่มากินกับลูกแม่
จ้ากินเลยจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่จินสวัสดีครั บ
มาแล้วติ
ขอต้นเด้
ต้นอาบน้ำอยู่จ้า
ไปแล้วเหรออย่างน่ะตำบักหุ่งก็ข้าวปุ้น
วันนี้
วันนี้มีแพร่เงิน
แพงเงิน บัตรร้อยยี่สิบคนปูสาดเต็มอาเนี่ย
เอารอบนี้ม่วนแท้แล้วพี่น้องครับ ขอเชิญดำดง
ใส่แก๊สไปแล้ว
วันที่สิบห้าถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับดำดงวันสิบเจ็ดครับสามหมื่น
มาแล้วเปิดขวดน้ำบ่ได้แล้วนะ
เพชรดิ
สามร้อยสี่สิบห้าบาทพี่เออเออลืมไปพี่แมนสองวัน
พี่แมนสองวัน
อุ้งอิงมือหนึ่ง
ปาด
อุ้งอุ้งอิงซูมือ
เฮ้ย
อุ้งอิงสู้มือ
พรุ่งนี้สามสิบวันหนึ่งเดือนค่ะ
รับเชิญอุ๋งอิงสามสิบวันค่ะ
อ๋อสามสิบวัน
ลืมไปพี่แมนวันนี้วันน้ำปะ
สามสิบแล้วก็คือบ่ได้อันนี้
บอเดือนละสามสิบมือว่าเดือนไหนไม่สามสิบเอ็ดกับสิบบาท
ใส่เกือบเข้าไปก็ยาก
Everybody มีทุกวัน
บอใส่เกือบเข้าไปก็ยากใส่เกงยีนก็ยากน้ำสึกก็งง
สภาสามสิบเอ็ดวัน ครับแต่สามสิบเอ็ดวันเดือน
ใช่ไหม
ลาบูบูไอเทีย
การใส่ใส่เกือบเข้าไปก็ทำมาเธอไปแลกตีไผ่
เอาเก็บไว้ในรถย่าน
อยู่ในกระเป๋าแล้ว
นะ
เกี่ยมให้บอกมันยากอยู่
กอดยิ้มปุ้ยปุ้ยพี่อิงเอาให้อะ
ดีใจหลาย
หาซื้อยาก
หยัง
เดี๋ยวนี้อัพราคาแล้ว
บาดเมื่อนั้นเมื่อนั้นเขาไล่สดตัวละสามหมื่นก็มีเนาะบาด
อัพขึ้นบ่คะ มันเป็นหยังคือแพงแต่อิง มันอั่นมันวัดจากหยัง
เอียงก็ลิซ่ามาใส่กระเป๋าเจ้
ลิซ่าแล้ว เอามาเหรียญลิซ่า
เอามาใส่
ลิซ่าเอาเอาเอามาห้อยกระเป๋าแต่แต่ตอนแรกมันก็มีซื้อของมันมา
แต่กี้มันมันเท่าใดมัน
ห้าร้อย
ห้าร้อยห้าสิบ
ก่อนหน้านั้นมันก็ฮิตอยู่แล้ว พอลิซ่ามาเอาห้อยกระเป๋ามันก็เลยกลายเป็นอัพราคาไปเลย
ตัวน้อยๆก็เริ่มอยู่สองพันเลยติ
แม่น
อย่างจ้ะ
ป๊าด ขัวใส่ใบตู้เบิ่งเนาะ
อืม
โว้ย
ใส่หน่อไม้ส้มลาบูบู <laughs> เอาแต่เนี่ยราคาสามสี่ร้อยโลละสามสี่ร้อยก็ยังแซ่บปานนั้นส่วนเป็นลาบูบูตัวละสองพันกว่าใส่หน่อไม้ส้ม
แกงลาบูบู จะได้ตัวสีอะไร
<laughs>
ปีนี้หายาก
สีที่หายากบู
ซื้อโตมาแล้วก็ต้องซื้อชุดพร้อมเด้อค่ะ
เอามีชุดพร้อมติ
แมนนี่เด้ถามเขามีชุด
มีเปลี่ยน
คือบ่เห็นคือเห็นแต่โตคือเห็นแต่โตมัน
พร้อมด้วยน่ะ เอา
สุดมันซ้ำสุดคน
เหรอ
พ่อแก่แล้วไม่รู้หรอก
เลย ตัวละสามร้อยสี่ร้อย
ปลา
ยังตามสามร้อยห้าสิบอะชุดหน่อยๆมีชุดให้น้องหรือยัง
แต่ว่าตัวใหญ่ของร้าน
ยัง
แพง สุดแม่ไหน ซื้อห้าร้อยอยู่ดอก
ลาบูบู ลาบูบู พี่น้อง
อุ้ยเสียบแท้
ผู้ใดเป็นผู้ออกแบบเนาะตุ๊กตาแขวแขวหลายแฮง
อันตอนแรกนะเห็นแต่เขาอันโพสต์เนาะ
มาพระเอกตำบักหุ่งอุ๋งอิ๋ง
กองซุ่มเนาะ
ตำบักหุ่งแซ่บหลายซั่น
แซ่บหลายที่ทำให้ลูกสาวแซ่บหลาย
อุ๋งอิ๋งตำเอง <laughs>
มาพ่อ
อยู่นั่น
อืมว่ามันเพตุด
ตรงข้อขาบอกตรงข้อขาบอก
อืม
ปลาขาวผู้ใด
ผู้ปอ
อืม
นึกว่าไผตดมาทางวิ่งมา
ป้าแม่ปีคือวัยรุ่นนี่ดีเหล่ายิง
ทีนี้ใส่สัญญาพ่อแหวกทางอีก
คือไปสังเกตกางเกงเพิ่นซะเด้
โต๊ะขาขาวแม่ลูก
ไม่ต้องไม่หั่นละเด้สัน
ลำเพิ่นกกขาขาวนะว่าติ
ไม่ต้องไม่หั่นละเด้ค่ะขาวขาวแล้ว
ว่ามันโกขาขาวนะเพื่อนโกขาแก่ มันเป็นขาขาวขาแก่
โกขาขาวสาวลำเพลิน
อืม
นั่งมันอยู่เลยไปกิน
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง